สวัสดีครับกับผมนายอุดมศักดิ์โกศิษฐ์บรรณารักษ์ปฏิบัติการนะครับ วันนี้ห้องสมุดมนุษย์ออนไลน์ของเรานะครับ ได้รับเกียรติจากคุณวัชรพลแดงสุภา มาเป็นหนังสือมนุษย์ฉบับที่สองในหัวข้อป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง สวัสดีครับคุณวัชรพล ปัจจุบันคุณวัชรพลนะครับ เป็นชาวสวนเต็มตัวอยู่ที่ตำบลวังตะเคียน อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด และเป็นผู้เผยแพร่แนวคิดเรื่องป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างให้เป็นรูปธรรม ด้วยการนำไม้จากป่าที่ปลูกไว้จากสวนของตนเองมาแปรรูปเป็นงานต่างๆ ซึ่งคุณวัชรพลนะครับ มีผลงานแสดงไว้ในเพจ Eco b o s Binder และ ดี ไอ วาย บ้านพ้องนะครับ
สวัสดีครับคุณอุดมศักดิ์คือตอนแรกที่ที่ผมเริ่มสนใจในในศาสตร์เนี่ยนะครับคือมันเกิดขึ้นในยุคประมาณ ปีสี่เก้าครับซึ่งเป็นยุคเศรษฐกิจฟองสบู่แตกนะครับหรือว่ายุค
ครับ
ยุคต้มยำกุ้งหรือยุค ไอ เอ็ม เอฟ ในสมัยนั้นนะครับก็ยุคนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงบ่อยมากนะครับแล้วผมก็เริ่มได้ยินคำว่าไร่นาสวนผสมเข้ามาด้วยครับก็เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้ทำการ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์พระราชาบ้างแต่ว่าความรู้ในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นก็ยังค่อนข้างจำกัดมากนะครับเพราะหนึ่งก็ยังค่อนข้างเด็กอยู่แล้วก็ คิดว่าสื่อยังไม่มากเท่าในปัจจุบันนะครับแต่ว่าเป็นจุดแรกที่เริ่มสนใจความยั่งยืนจากจากการเกษตรนะครับแล้วก็พอพอตอนหลังก็ผมทำงาน ทำงาน ที่ที่เกาะครับก็เป็นนักวิจัยแล้วก็เป็นเป็นครูสอนดำน้ำด้วยเนี่ยตอนตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเห็น เห็นความเห็นความไม่มั่นคงใน ใน ในชีวิตหลายอย่างเห็นความไม่มั่นคงทางสิ่งแวดล้อมนะครับเห็นความเสื่อมถอยมากคิดว่าอยากจะทำอะไรที่สามารถเลี้ยงชีพแล้วก็สร้างความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อมไปได้ด้วยนะครับขอเล่าสั้นๆนี่คือว่าในปีที่มีตอนนั้นมันจะมีหวัดหวัดนกระบาดนั่นจะเป็นปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับถ้าจำไม่ผิดซึ่งซึ่งต้นปีเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานสกสอันหนึ่งในประเทศไทยอยู่ตรงกลางแล้วก็รอบด้านมีระเบิดอยู่สี่ลูกครับ ซึ่งท่านก็ไม่ได้บอกว่าระเบิดสี่ลูกนี่คืออะไรนะครับซึ่งปีนั้นเนี่ยตอนตอนประมาณช่วงต้นต้นต้นปีก็จะมีหวัดนกมานะครับแล้วก็ ผมก็ทำงานในในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ซึ่งมันส่งผลกระทบกับผมอย่างมากเลยที่ที่คนไม่ไม่มาเที่ยวในเอเชียตะวันออกในยุคนั้นเพราะว่ามีมีความเสี่ยงเรื่องหวัดนกนะครับ เอช ไฟ เอ็น วัน ถ้าจำไม่ผิด ก็ ก็เรารู้สึกถึงถึงความเปราะบางของของคนเมื่ออยู่ในธรรมชาตินะครับเราเราพึ่งพาอาศัยธรรมชาติแต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์วิกฤตขึ้นมาเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้เลยนะครับและพอปลายปลายปีเดียวกันวันที่ยี่สิบหกธันวาเนี่ยก็เจอสึนามิซึ่งตอนนั้นผมก็อยู่ที่เขาหลักพอดีนะครับก็ ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เรารู้สึกถึงถึงความเปราะบางของมนุษย์ในโลกใบนี้ครับจากนั้นมาก็เริ่มเห็นความเสื่อมของปะการังเยอะเพราะเราอยู่ในทะเลตลอดนะครับเราก็รู้สึกว่า เราเป็นผู้ใช้ทรัพยากรอย่างเดียวเลยแต่เราไม่ได้เป็นผู้อนุรักษ์หรือว่าสร้างอะไรขึ้นมาเลยนะครับผมก็เลย ตัดสินใจผันตัวมาทำเกษตรเพราะคิดว่า อย่างน้อยเราได้ปลูกต้นไม้เราก็ได้สร้างอะไรกลับคืนให้กับธรรมชาติบ้างนะครับก็เริ่มเริ่มมาทำสวน คราวนี้พอพอมาทำสวนเนี่ยผมมาทำสวนเมื่อปีสอง ถ้าปีฝรั่งก็สองพันสิบเอ็ดถ้าปีไทยก็เป็นสองห้าห้าสี่นะครับ พอปีห้าสี่ผมมาทำสวนคือโชคดีมากที่ที่ครอบครัวมีมีสวนอยู่แล้วที่จังหวัดตราดนะครับตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิง เราก็มารับช่วงต่อ พอดีสมัยก่อนที่ดินมันค่อนข้างใหญ่มันประมาณสอง สองร้อยไร่นะครับแล้วก็ตอนหลังก็มีการแบ่งแบ่งเป็นแปลงเล็กๆเพราะว่ามีมีหลายหุ้นส่วนนะครับ
ครับ
บ้านผมก็มีอยู่แปลงเล็กแปลงหนึ่งก็มีพื้นที่ประมาณเอ่อยี่สิบ ยี่สิบเก้าไร่นะครับ
อืม ครับ
ผมก็มารับช่วงในส่วนนี้ซึ่งประมาณสิบไร่เนี่ยเป็นเป็นมังคุดนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นเป็นพื้นที่ว่างเปล่า
อืม
ผมก็งานแรกที่ผมทำก็คือมาทำมังคุดให้ให้เป็นผลผลิตเป็นรายได้ของผมนะครับ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยมังคุดก็ปลูกโดยระบบทั่วไปคือระบบเคมีเนี่ยแหละก็ใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยใช้ยาตามปกตินะครับ คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผมมาทำสวนเนี่ยนะครับขออนุญาตเล่าย้อนนิดนึงคือผมก็ มีความสงสัยมาตลอดชีวิตว่า ทำไมเกษตรกรต้องยากจนด้วยนะครับทำไม เขาเขาไม่เรียนหนังสือหรอเขาความรู้น้อยหรอหรือว่ามันอะไรกันแน่ทำให้เกษตรกรยากจนครับแต่ผมก็เป็น เป็นเป็นสายที่ไม่ชอบหาคำตอบจากการจากการ Google เอาอยากจะหาคำตอบด้วยการด้วยการมาเป็นด้วยการทำจะได้ ได้คำตอบจากหัวใจนะครับจากการที่เรารู้จากการที่เราเป็นจากการที่ได้ลงมือทำเนี่ยก็เลย
ครับ อืม
หักดิบออกจากงานมาทำสวนนะครับหนึ่งก็คือตอบคำถามไปด้วยและสองคือคำถามที่ว่า เกษตรอินทรีย์เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับหรือว่า permaculture เนี่ยสามารถที่จะเป็นทางออกที่ยั่งยืนให้กับสิ่งนี้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าปีแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอินทรีย์นะครับเพราะว่าปีแรกเนี่ยก็มีญาติเป็นพี่เลี้ยงซึ่งญาติก็ไม่เห็นด้วยเลย
อือฮึ
ที่ผมทำอินทรีย์เขาบอกว่า เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมันทำไม่ได้จริงนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียวที่ที่เจอกับสิ่งนี้ผมว่าเกษตรกรรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยอาจจะทุกคนเลยด้วยซ้ำที่ต้องเจอกับ คำพูดหรือว่าทัศนคติที่ว่าเศรษฐเกษตรทฤษฎีใหม่ทำไม่ได้จริงนะครับผมก็เลยต้องทำเคมีไปก่อน
อืม
ซึ่งหลังจากปีแรกเนี่ยผมก็ ก็แทบจะเรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเลยครับเพราะผมได้รายได้จากการขายมังคุดเนี่ยปีแรกได้ผลผลิต เอ่อประมาณห้าตันเศษๆนะครับผมขายได้ได้ได้เงิน ทั้งหมดเนี่ยประมาณแสนเศษๆนะแล้วหารกับญาติหารสองก็เพราะว่าเปลี่ยนเป็นพี่เลี้ยงก็หุ้นหุ้นค่าใช้จ่ายกันพอคิดเป็นคิดเป็นรายได้เนี่ยผมได้รายได้ปีนั้นประมาณสามหมื่นเศษๆต่อปีนะครับตกเป็นวันผมได้วันละร้อยกว่าบาท
ครับ อืม อืม
ซึ่งต่ำต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยอีกซึ่งผมก็เลยโอ้โห เข้าใจอย่างลึกซึ้งนอกจากจะเข้าใจแล้วก็ก็จนไปด้วยนะครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าการเกษตรทั่วไปเนี่ยมันมันเป็นกลไกที่ที่อำมหิตมากนะครับเกษตรกรไม่สามารถจะลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับซึ่งซึ่งเวลาเก็บมังคุดเนี่ย เวลาที่เราซื้อกันในกรุงเทพเนี่ยห้าโลร้อยสี่โลร้อยเนี่ยนะครับ เราเห็นคนใส่กระบะขับมาเรานึกว่าซื้อจากชาวสวนจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับพวกนี้คือคือคนกลางที่ดูเหมือนชาวสวนขับขึ้นมาขายเองนะครับ
อืม
คนเพื่อซื้อผมกิโลละห้าบาทนะครับ เขาก็จะทำการซื้อเหมาเขาก็จะมาดูทีเกียโอ้ยอันนี้ดำอันนี้ไม่พ่นยาเลยเขาก็จะหาเรื่องตินู่นตินี่นะครับแต่
อืม
แต่แต่ว่าซื้อเนี่ยเขาซื้อผมห้าบาทนะครับ
อืม
ผมจ่ายค่าเก็บคนงานเนี่ยในยุคนั้นคือค่าเก็บสี่บาทต่อหนึ่งกิโลกรัม
<chuckles>
คนงานทำงานหนึ่งวันได้สี่บาทนะครับผมทำงานหนึ่งปีได้หนึ่งบาทนะครับ
ครับ อืม
ค่าน้ำ ค่าน้ำคือค่าน้ำมันในการรดน้ำนะครับค่าปุ๋ยค่ายาค่าแต่งกิ่ง ค่าดูแลรักษาอื่นเช่นตัดหญ้าเนี่ยผมจ่ายหมดนะครับคือเจ็ดปีผมได้บาทเดียวยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ
อืม
แล้วแล้วย้อนไปอีกเจ็ดอีกเจ็ดปีเนี่ยกว่ามังคุดจะให้ผลลูกแรกเนี่ยเพราะนั้นคือเจ็ดปีบวกหนึ่งผมได้เงินแค่บาทเดียวจากผลผลิตหนึ่งกิโลกรัม
อือฮึ
นะครับ อันนี้คือความโหดของกลไกกลไกการค้าผลผลิตนะครับมันก็โหดมาก
ครับ
ก็เลยทำให้เข้าใจว่าการการการผลิตเพื่อป้อนตลาดเนี่ยหรือว่าการผลิตเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยมัน มันไม่สามารถทำให้เกษตรกรสามารถลืมตาอ้าปากได้แล้วก็เป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เกษตรกรมีฐานะยากจนนะครับ
อืม
พอเก็บมังคุดเสร็จเนี่ยผมก็ ตอนปีที่สองญาติก็ปล่อยให้ผมทำอิสระละผมก็อยากจะทำในในในสิ่งที่ผมเชื่อว่ามันยั่งยืนกว่าผมก็เลยเริ่มเริ่มการปลูกป่านะครับผมก็เริ่มปลูกป่าในปี
อืม ครับ
ในปีห้าห้านะครับโดยการทำการปลูกแบบผสมผสานก็คือจะมีการปลูกยางพาราแถวหนึ่งนะครับแถวเล็กแถวเล็กขี้เนี่ยเป็นยางพารา
อืม
ให้พี่มีรายได้ในระยะกลางปีที่เจ็ดถึงปีที่สามสิบเนี่ยผมจะมีรายได้ทุกวัน
ครับ
ในหน้าร้อนกับหน้าหนาวจากการกรีดยางนะครับ
อืม
แล้วก็แถวแถวเลขคู่เนี่ยจะเป็นไม้ป่าคือไม้เนื้อแข็งสลับกับไม้เนื้ออ่อนเพราะว่าไม้เนื้ออ่อนอายุมันสั้นผมปลูกกฤษณาไว้นะครับก็จะมีกฤษณาสองต้นแล้วก็ไม้เนื้อแข็งเช่นพยุงตะเคียน
ครับ
ยางนาต้นหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็กฤษณาสองต้นเพราะว่าเราปลูกกฤษณาไว้สองต้นเพราะว่ากฤษณาพอปีที่สามเราเริ่มสามารถเจาะทำน้ำทำน้ำมันได้แล้วนะครับ
อืม
พอต้นไม้ได้อายุเราก็ตัดทิ้ง
ครับ
ก็จะเกิดเป็นที่ว่างให้แสงลงมาในดินได้มากขึ้นนะครับ
อืม
เช่นเดียวกับยางพาราพอพอปีที่สามสิบเนี่ยผมก็จะตัดยางพาราออกหมดเพื่อเพื่อขายขายเป็นไม้นะครับไม่ได้ขายยางนะ
อืม
ก็จะมีที่ว่างเพียงพอให้ไม้ป่า ซึ่งมีอายุสามสิบปีได้โตเต็มที่เป็นไม้ป่าขนาดใหญ่เลยนะครับ
อืม
แต่ถ้าปลูกไม้ป่าอย่างเดียวเนี่ยที่ว่างที่ว่างมันก็จะ จะจะเหลือเยอะเกินไปก็เป็นการสูญเสียครับก็เป็นการจัดสรรพื้นที่เพื่อให้ปลูกป่าได้ครับนี่ก็เป็นคร่าวๆกับคำถามแรกครับ
อืม ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
คือคือการปลูกป่าเนี่ยควรจะปลูกอย่างผสมผสานครับไม่ไม่ควรจะปลูกพืชชนิดเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งเหตุผล เหตุผลแรกเลยคือว่าถ้าเราปลูกพืชชนิดเดียวนะครับ เอ่อเขาเขาโตโตเท่ากันโตโตพร้อมกันนะครับเป็นโรคก็เป็นโรคเดียวกันถ้าเกิดการระบาดระบาดของโรคและแมลงเนี่ยก็จะเสียหายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะกระจายความเสี่ยงด้วยการปลูกอย่างผสมผสาน ก็อย่างที่ในหลวงท่านพูดไว้นะครับก็คือให้การปลูกปลูกป่าห้าระดับก็มีไม้ไม้สูงนะครับ
ครับ
ไม้ไม้สูงพวกตะเคียนยางนานะครับอันนี้สูงมากไม้กลางก็คือไม้ผลเนี่ยแหละครับ
อืม
อย่างกล้วยมะม่วงมังคุดเนี่ยก็เป็นไม้กลางนะครับแล้วก็ไม้ไม้เตี้ยก็คือพืชผักนะครับ
อืม
แล้วก็ไม้ไม้ไม้เรี่ยดิน เรี่ยดินหรือไม้เลยพวกสมุนไพรนะครับ
อืม
แล้วก็ไม้หัวก็คือไม้ใต้ดินครับสูงกลางเตี้ยเรี่ยดินแล้วก็หัวนะครับซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเขาต้องการแสงไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ต้องการพื้นที่ไม่เท่ากันเราสามารถปลูกอย่างผสมผสานได้อย่างคำว่าสมุนไพรครับสมุนก็แปลแปลว่าลูกน้องใช่ไหมครับไพรก็แปลว่าป่าเพราะฉะนั้นสมุนไพรเนี่ยเขาต้องปลูกในป่าไม่ใช่ตัดไถทุกอย่างให้เรียบแล้วปลูกสมุนไพรเกาะบนเสาปูนนะครับโดยธรรมชาติเขาเนี่ยเขาเกิดมาเพื่ออาศัยป่าเพราะฉะนั้นเราต้องมีป่าก่อนจึงจะปลูกสมุนไพรได้ครับ
อืม อืม
นี่ก็เป็นการ ใช้หลักการมาง่ายๆเลยนะครับส่วนไม้ไม้บางอย่างปลูกในร่มได้ดีอย่างเช่น ลองกองลังสาดเนี่ยก็ปลูกในร่มได้ก็สามารถปลูกแซมกับกับกับป่าได้เลยครับอย่างปัจจุบันเนี่ยก็คนดื่มดื่มกาแฟมากขึ้นนะครับแล้วก็ดื่ม
อืม
ดื่มโกโก้หรือช็อกโกแลตมากขึ้นซึ่งพืชพวกนี้เป็นพืชในร่มนะครับการที่เราปลูกไม้ใหญ่หรือรักษาป่าเนี่ย
อืม
ก็ทำให้เราสามารถแซมพืชเนี่ยเข้าไปได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีรายได้ รายได้หรือมีอาหารเป็นรายวันแล้วก็มีรายได้ระยะยาวเป็นเป็นทรัพย์สินหรือเป็นมรดกในระยะยาวนะยกตัวอย่างเช่นผมลงไปข้างล่างผมก็ไปเก็บผักมาแล้วผมก็มีผักกินทุกวันนะครับ
อืม ครับ อืม
ระยะกลางก็อาจจะมีมีผลไม้เก็บทุกปีเป็นรายได้ประจำปีนะครับระยะยาวก็ขายไม้เป็นไม้ใหญ่ ก็จะเป็นทรัพย์สินให้กับลูกหลานนะครับ
อืม ครับ
และอีกอันนึงซึ่งอยากจะพูดก็คือว่าหลังจากเอ่อมีข้อตกลงปารีสนะครับ
อืม
ไอ้ คอป ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับหรือข้อตกลงปารีสเนี่ยก็มีข้อตกลงที่ว่าเราต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ภายในเป้าหมายที่กำหนดนะครับ
อืม
ซึ่ง ซึ่งการลดก็เป็นก็เป็นหน้าที่หนึ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันแต่อย่างหนึ่งคือว่าการที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยก็เป็นการช่วยช่วยกักเก็บคาร์บอนนะครับช่วยควบคุมไม่ให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศมันสูงเกินไปทำให้อุณหภูมิโลกไม่เพิ่มขึ้นไป จนถึงระดับสององศา
อืม
เมื่อเทียบกับยุคก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมครับก็เป็นการช่วยโลกได้อย่างหนึ่งนะครับ คือส่งส่งผลอย่างมั่นคงต่อความเป็นอยู่ของเกษตรกรและส่งผลอย่างมั่นคงต่อความอยู่รอดของโลกใบนี้นะครับ อย่างเกษตรกรอย่างที่เราอย่างที่ผมได้เล่าไปสักครู่เมื่อกี้นะครับว่าเรื่องของกลไกการตลาดที่ ที่ค่อนข้างโหดสำหรับเกษตรกรนะครับซึ่งเราเราเอ่อ ปลูกทุกอย่างลงทุนทุกอย่างเพื่อรายได้ต่อปีเพียงครั้งเดียว
ครับ
นะครับ เอ่อ แต่ว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะก็จะถูกก็ถูกใช้เพื่อทำการซื้ออาหารกลับเข้ามาซึ่งเป็นเรื่องตลกว่าเกษตรกรต้องซื้ออาหารเข้ามากินทั้งที่ตัวเองเนี่ยปลูกแต่ปลูกเพื่อให้คนอื่นกินนะครับแล้วก็เขาให้ค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรมต่อต่อความพยายามที่เราที่เราลงไปนะครับแต่การ
อืม
แต่การปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยคราวนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างคืออะไรพอกินก่อนนะครับพอกินพอใช้แล้วก็พออยู่พอกินก็คืออาหารนี่แหละพืชผักก็เป็นอาหารนะครับแล้วก็คือทำให้เรามีอาหารกินทุกวันโดยที่ไม่ต้องเสียเงินออกไปซื้อครับไม่ว่าราคาผลผลิตจะเป็นอย่างไรเราก็ไม่อดตายเพราะเรามีอาหารเป็นของตัวเองที่ปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้พอกินต่อไปก็คือพออยู่หรือพอใช้เอาขอพอใช้ก่อนแล้วกันครับ
ครับ
พอใช้ก็คือ เรามี ไม้เนี่ยเพื่อมาใช้ทำประโยชน์ทั่วๆไปเช่นทำไม้กวาดทำเครื่องเรือนนะครับ
ครับ
เอ่อทำอุปกรณ์ต่างๆด้ามขวานด้ามมีดเนี่ยก็เป็นประโยชน์พอใช้เราไม่ต้องซื้อเข้ามานะครับ
อืม
อาจจะดูว่าไม่มีค่าแต่ว่าถ้าเราต้องซื้อบ่อยๆเนี่ยมันก็เยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายอันที่สี่อันที่สามก็คือพออยู่ก็คือสร้างสร้างเป็นบ้านขึ้นมาได้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อมีทั้งสามอย่างรวมกันเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ที่สี่ก็คือว่าคือความร่มเย็น ก็เราก็มีที่อยู่อาศัยที่ที่ร่มรื่นนะครับมีความสปายะอยู่แล้วสบายสปายะคือคือคือคำว่าสปาครับคำว่าสปามีรากศัพท์เดียวกันก็คือว่าสบายอยู่ได้ร่มเย็นนะครับมีความสุข
อืม ครับ
ก็ก็ช่วยให้เรา มีมีความเป็นอยู่ที่ที่มั่นคงส่วนในระดับโลกเนี่ย มันมันมันเป็นความยั่งยืนมากเพราะในปัจจุบันเรามีการทำลายผืนป่าอย่างมหาศาลนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยทุกปีในหน้าหนาวเราก็จะเจอปัญหาเรื่องของหมอกควันซึ่งมาจากการปลูกพืชเชิงอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด
อือฮึ
เพื่อเป็นอาหารสัตว์นะครับหรือว่าปลูกอ้อยหรือว่ามันสำปะหลังทำเอทานอลเนี่ย
ครับ
ซึ่งเกษตรกรถามว่ามีรายได้ที่ร่ำรวยไหมผมว่าไม่นะครับบอกเลยว่าได้น้อยมากแล้วก็ ส่งผลกระทบต่อลมหายใจทุกคนคือถ้าเราหายใจยังไม่ได้เนี่ยชุดนี้ก็ไม่น่าจะมีความมั่นคงอะไรแล้วอะไรแล้วล่ะครับแต่ว่าการปลูกป่าอย่างยั่งยืนที่มีความหลากหลายเนี่ยก็เป็นการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับ
ช่วยให้เราสามารถกักเก็บก๊าซเรือนกระจกได้นะครับทำให้โลกสามารถ อยู่ต่อไปได้ในอนาคตครับ